อย่าเพิ่งเช็คเครดิตถ้าคุณยังไม่รู้สิ่งนี้ รู้หรือไม่คะว่าการจะซื้อรถยนต์โดยเฉพาะรถยนต์มือสองเนี่ยความสำคัญของการเช็คเครดิตเนี่ยมันมีผลยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้เรามาฟังพร้อมกันนะคะ โดยเบื้องต้นนะคะเอกสารในการขอสินเชื่อหรือการขอทำสัญญาเนี่ยก็จะมีในส่วนของบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะรวมไปถึงใบรับรองการประกอบอาชีพต่างๆนะคะถ้าเกิดเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะก็จะเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือนถ้าเกิดเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะก็จะมีใบทะเบียนการค้าแต่รู้หรือไม่คะว่าที่สำคัญที่สุดนะคะในการขอสินเชื่อที่จะทำให้การทำสัญญาแล้วให้สัญญาอนุมัติผ่านไวเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรนั่นก็คือการเช็คเครดิตนั่นเองค่ะ ส้มขอแนะนำนะคะว่าลูกค้าท่านใดถ้ายังไม่มั่นใจในเรื่องของรถหรือว่ายังไม่มั่นใจว่าจะทำสัญญารถคันที่เราดูไว้นะคะสิ่งที่อยากจะขอแนะนำย้ำเป็นพิเศษเลยนั่นก็คือว่าอย่าเพิ่งนำบัตรประชาชนนะคะแบบนี้นะคะอย่าเพิ่งนำบัตรประชาชนของเรานะคะไปเช็คเครดิตเพื่อขอสินเชื่อเด็ดขาดย้ำนะคะเด็ดขาด เนื่องจากว่านะคะมันจะทำให้คะแนนสกอร์ของเราหรือว่าคะแนนในการขอสินเชื่อของเราเนี่ยมันลดลงไปสมมุติว่าจากหนึ่งร้อยคะแนนนะคะ เช็คหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งมันจะลดลงเรื่อยๆเลยเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบเลยนั่นเองนะคะเนื่องจากว่านะคะมันจะทำให้คะแนนหรือสกอร์ในการขอเครดิตของเราเนี่ยมันลดลงสมมุติว่าจากหนึ่งร้อยคะแนนเต็มนะคะเช็คครั้งที่หนึ่งก็ลดไปเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช็คครั้งที่สองเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช็คครั้งที่สามอาจจะเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันทำให้การขอสินเชื่อของเราเนี่ยค่อนข้างทำให้ยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งสถาบันการเงินนะคะหรือว่าไฟแนนซ์บางที่ถ้ามีการขอสินเชื่อเช็คเครดิตนะคะเกินสามครั้งเขาจะไม่รับพิจารณาสินเชื่อเลยนะคะ การขอสินเชื่อในที่นี้ยังหมายถึงการขอสินเชื่อในเรื่องของการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เช่น ไลน์ บี เค นะคะหรือว่าแอปพลิเคชันเงินกู้ต่างๆอันนี้ถ้าเกิดว่าเกินสามครั้งนะคะก็บางธนาคารนะคะก็จะไม่สามารถดำเนินการขอสินเชื่อได้เช่นเดียวกันค่ะ และข้อแนะนำนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่มีเครดิตหมายความว่าไม่เคยมีประวัติการกู้สินเชื่อใดๆมาก่อนเลยนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่ว่าจะเป็นการขอสินเชื่อรถยนต์การขอสินเชื่อบัตรเครดิตการขอสินเชื่อเกี่ยวกับแอปพลิเคชันเงินกู้ต่างๆนะคะอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยยิ่งต้องแนะนำว่าไม่ควรเช็คเครดิตหรือว่าทำธุรกรรมเด็ดขาดเลยนะคะ ที่ส้มต้องบอกอย่างนั้นเนี่ยก็เพื่อว่าจะได้เป็นการรักษานะคะผลประโยชน์ทางธุรกรรมให้กับคุณลูกค้านั่นเองค่ะ รู้อย่างนี้แล้วรอให้เจอรถคันที่ใช่แล้วค่อยตัดสินใจเช็คเครดิตและทำสัญญานะคะด้วยความหวังดีนะคะจากพวกเราชาว makmee all car เซอร์วิสค่ะบ๊ายบาย